นิชานันลือสิริวาทีเด่น ลีลาเช่นมนต์เสกเอกประจักษ์ องค์การสหประชาชาติได้ให้ความสำคัญกับมนุษย์อย่างที่สุด เพราะมนุษย์คือสิ่งที่มีค่าที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปมากกว่าชีวิตและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ดังนั้นการที่เรายืนอยู่เฉยๆ และปล่อยให้ผู้คนถูกทำร้าย ถูกสังหาร ถูกทรมาน เพียงเพราะว่าเรากลัวว่าอำนาจอธิปไตยของรัฐนั้นจะถูกละเมิด นั่นไม่ใช่จุดยืนของอารยชน แต่เป็นการสมรู้ร่วมคิดกับอาชญากรรม การแทรกแซงทางการทหารในการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรงนั้น ไม่เพียงแต่ชอบธรรม แต่ยังเป็นหน้าที่ของมหาอำนาจที่จะต้องมีมนุษยธรรม เพื่อมนุษยชน อธิปไตยของรัฐมิใช่เกราะกำบังที่ใช้ซ่อนเร้นการละเมิดสิทธิมนุษยชน และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ร่วมกันบนโลกใบนี้ นั่นคือคำว่า empathy ความเห็นอกเห็นใจ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะต้องพิทักษ์สิทธิมนุษยชนด้วยวิธีใด ก็เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าอธิปไตยภายในประเทศ เพราะนี่คือการแสดงออกถึงความเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกอย่างแท้จริง